Service over. Seventeen, sixteen.
Game. First.
Chris and Gabby Adcock.
โอเค
Game.
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเมตีกับซันอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะเล่นได้เป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้ววันนี้ก็ไม่ค่อยได้ผิดพลาดอะไรมากมาย แต่ว่าก็มีบ้าง แต่ว่าเมย์ก็จะพยายามปรับเกมของตัวเองค่ะ
อืม
สำหรับในวันพรุ่งนี้ก็คิดว่าน่าจะเจอกับนักกีฬาญี่ปุ่นค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน แต่เมย์ก็จะทำผลงานของตัวเองให้ดีค่ะ
รูปแบบการตีวันนี้เป็นยังไงบ้างของเรา
ค่ะรูปแบบการตีวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนพยายามให้เขาวิ่ง แล้วก็ให้เล่นเกมเป็นของตัวเองนะคะ เพราะว่าเหมือนมีบางช่วงเขาก็ค่อนข้างที่จะเร่งเร่งเกมเลยทำให้แบบบางทีเมย์ก็หลุดไปบ้าง แต่ว่าเมย์ก็เหมือนพยายามเล่นไปก่อนแล้วพยายามดึงเขาให้มาเล่นในเกมของเมย์ค่ะ
กับอากาเนะในวันพรุ่งนี้ครับได้เตรียมแผนการตียังไงบ้าง
ค่ะ ก็อาการนี้ค่ะก็ยังไม่ได้อ๋อเจอล่าสุดน่าจะเยอรมันกลางปีโกค่ะในช่วงปีที่แล้วก็ตอนนั้นเล่นได้ถือว่าไม่ไม่ค่อยดีมากแต่แต่ในวันพรุ่งนี้ถ้าเจอก็จะเตรียมตัวให้จะเตรียมตัวอย่างดีแล้วก็พยายามแก้เกมของตัวเองค่ะ
ฝากฝากนิดนึง
ค่ะก็เมย์ก็จะพยายามเข้ารอบลึกๆนะคะก็อยากให้ทุกคนแฟนๆชาวไทยช่วยให้กำลังใจเมย์แล้วก็พี่ๆนักกีฬาคนอื่นๆที่ลงแข่งขันรายการ All England ในครั้งนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ